หลักสูตรปริญญาเอกสาขานิติวิทยากระดูกและฟัน เป็นหลักสูตรหนึ่งเดียวในประเทศไทย เพื่อที่จะผลิตบัณฑิตให้นักศึกษามีความสามารถในการระบุเอกลักษณ์บุคคลจากกระดูกและฟันของคนไทย โดยได้บูรณาการความรู้ทางด้านกายวิภาคศาสตร์ นิติเวชศาสตร์ ทันตแพทยศาสตร์ สัตวแพทยศาสตร์ และสถิติ เพื่อที่จะสร้างและพัฒนาองค์ความรู้ใหม่ที่เป็นประโยชน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ Bone can tell the truth กระดูกสามารถบอกความเป็นจริงได้อย่างไร โดยผ่านกระบวนการระบุเอกลักษณ์บุคคล ซึ่งประกอบไปด้วยการบอกเพศ อายุ ส่วนสูง และเชื้อชาติ โดยวิธีการที่อาจจะเริ่มด้วยการดูลักษณะของกระดูก หรือการวัด นอกจากนั้นก็สามารถที่จะนำเทคโนโลยีใหม่ๆ มาร่วมสมัยด้วย เพื่อต่อยอดให้เป็นงานวิจัยและนวัตกรรม เพื่อนำไปใช้ซึ่งประโยชน์ทางด้านนิติวิทยาศาสตร์ ซึ่งทางหลักสูตรได้มุ่งเน้นให้นักศึกษามีความรู้ ความสามารถ ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน และสร้างสรรค์ผลงานวิจัยและนวัตกรรมใหม่ๆ โดยมีทีมผู้เชี่ยวชาญทั้งภายในประเทศและต่างประเทศพร้อมให้คำปรึกษา รวมทั้งให้นักศึกษามีประสบการณ์การขุดค้นกระดูก การดูงาน การประชุมวิชาการ และนำเสนอผลงานวิจัยที่ต่างประเทศ หลักสูตรเราได้มีศูนย์วิจัยและฝึกอบรมวิทยากระดูก ที่มีข้อมูลพื้นฐานจากกระดูกอาจารย์ใหญ่ที่สมบูรณ์ และใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย พร้อมทั้งมีเครื่องมือต่างๆ เพื่อรองรับการทำวิจัยของนักศึกษาอย่างครบครัน ปัจจุบันหลักสูตรปริญญาเอกสาขานิติวิทยากระดูกได้ผลิตบัณฑิตเพื่อเป็นอาจารย์ นักวิจัย และผู้เชี่ยวชาญทางด้านนิติวิทยากระดูกมาแล้วหลายรุ่น รวมทั้งผลิตผลงานวิจัยและในระดับชาติและนานาชาติที่ตีพิมพ์มาแล้วมากกว่า ยี่สิบ บทความ
จากการที่น้ำนะคะได้เข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้นะคะ น้ำได้รับทั้งความรู้และประสบการณ์จริงที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในงานทางนิติวิทยาศาสตร์ รวมถึงได้รับการพัฒนาศักยภาพที่เหมาะสมสำหรับทำงานวิจัยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทั้งอาจารย์ เพื่อน สิ่งแวดล้อม และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่ทางคณะแพทยศาสตร์มีให้ สามารถทำให้เราทำงานและทำงานวิจัยได้เป็นอย่างดีค่ะ เพราะว่าทางคณะแพทยศาสตร์ ได้มีทุนสนับสนุนการศึกษา และทุนสนับสนุนการวิจัยให้แก่นักศึกษาค่ะ น้ำจึงอยากขอเชิญชวนทุกท่านที่มีความสนใจ ในการศึกษาต่อทางด้านนิติวิทยากระดูกและฟัน เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับน้ำนะคะ
Now I'm studying here. I have a good time. Advisor and my friend always support me in everything. So, welcome to our program and join with us together. Terima kasih.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่วงการนิติวิทยากระดูกและฟัน เพื่อทรงไว้ซึ่งความยุติธรรมให้กับมวลมนุษยชาติ